ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ได้ชื่อว่า มีระบบป้องกันภัยพิบัติและบริหารจัดการสาธารณภัยที่ดีที่สุดประเทศหนึ่งของโลก พวกเขาผ่านภัยพิบัติรุนแรงครั้งใหญ่มาหลายครั้ง แต่ก็ยังสามารถพลิกฟื้นกลับขึ้นมาใหม่ได้ ญี่ปุ่นเตือนประชาชนรับมือแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า รัฐบาลญี่ปุ่นเผยแพร่แผนที่พยากรณ์แผ่นดินไหวฉบับปรับปรุง ซึ่งคาดการณ์ว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าอาจเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ครอบคลุมพื้นที่บริเวณกว้างตามแนวชายฝั่งของมหาสมุทรแปซิฟิก รวมถึงพื้นที่บางส่วนของเกาะฮอกไกโดอีกด้วย กราฟแผนที่ดังกล่าวแสดงให้เห็นว่ามีความน่าจะเป็นเพิ่มขึ้นถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเกิดแผ่นดินไหว วัดความรุนแรงได้ขนาดตั้งแต่ระดับ หก ขึ้นไปในเมืองคูชิโร่ จังหวัดฮอกไกโด ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ในขณะที่เมืองเนมุโระและฮิดากะบนเกาะฮอกไกโดมีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงที่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ เพิ่มขึ้น สิบห้า จุดจากแผนที่พยากรณ์ฉบับก่อน ส่วนจังหวัดชิบะในภูมิภาคคันโตมีความเสี่ยงเกิดแผ่นดินไหวใหญ่สูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากตั้งอยู่บนแนวการเคลื่อนตัวทับกันของแผ่นเปลือกโลก เช่นเดียวกับเมืองโยโกฮาม่า ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับร่องซากามิฮาร่า มีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนมิโตะเมืองหลวงของจังหวัดอิบารากิ มีความเสี่ยงถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทางการญี่ปุ่นยังเตือนให้เฝ้าระวังแผ่นดินไหวในพื้นที่แถบโตเกียว จังหวัดชิซุโอกะ ทางตอนกลางของญี่ปุ่น รวมถึงภูมิภาคชิโกกุ และคินกิทางภาคตะวันตกด้วย โดยจังหวัดชิซุโอกะมีความเสี่ยง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้น หนึ่ง จุดจากปีก่อน ขณะที่นาโกย่าและวากายาม่ามีโอกาสเกิดแผ่นดินไหว สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ในอดีตที่ผ่านมา ญี่ปุ่นต้องผจญกับภัยทางธรรมชาติที่รุนแรงอยู่หลายครั้ง ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมีนาคม ปี สองพันสิบเอ็ด ได้เกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ ขนาด เก้าจุดศูนย์ ริกเตอร์ โดยมีศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่นอกชายฝั่งตะวันออก ห่างจากคาบสมุทรโอชิกะ ซึ่งตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่น นับเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ ความสั่นสะเทือนในครั้งนั้นเป็นผลทำให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิซัดถล่มชายฝั่งและพัดเข้าไปในแผ่นดินกว่า สิบสี่ กิโลเมตร ทำให้บ้านเรือนพังพินาศ ประชาชนได้รับบาดเจ็บ ล้มตาย และสูญหายกันเป็นจำนวนมาก มียอดผู้เสียชีวิตและหายสาบสูญจากเหตุการณ์ประมาณ สองหมื่นแปดพัน คน มีมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจมากถึง สิบหกถึงยี่สิบห้า ล้านล้านเยน นอกจากนี้แรงสั่นสะเทือนยังทำให้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะมีปัญหาในระบบหล่อเย็นและเกิดระเบิด จนมีสารกัมมันตภาพรังสีรั่วไหลออกมา เกิดการปนเปื้อนทั้งในอากาศ ดินและน้ำ ทำให้ทางการของญี่ปุ่นต้องเร่งอพยพประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ภายในรัศมี ยี่สิบ กิโลเมตร ออกจากจุดเกิดเหตุ สร้างความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่อย่างมากมาย เหตุการณ์ครั้งนั้นนับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ประชาชนออกมาต่อต้านการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานนิวเคลียร์ และตอกย้ำให้คนญี่ปุ่นเห็นความสำคัญของพิษภัยจากผลกระทบจากโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์มากขึ้นอีก และยังได้เรียกร้องให้รัฐบาลงดและลดการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานนิวเคลียร์อีกด้วย ในปี สองพันสิบหก เคยเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงในจังหวัดคุมาโมโตะและทัตโตริ และในเดือนมิถุนายน ปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมา เกิดแผ่นดินไหวขนาด หกจุดหนึ่ง แมกนิจูด ในเมืองโอซาก้า ทำให้เกิดความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สิน เหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่าพื้นที่ทุกภูมิภาคของญี่ปุ่นล้วนแล้วแต่มีความเสี่ยง ขณะที่ความถี่ของการเกิดแผ่นดินไหวได้สร้างความตระหนักให้แก่ญี่ปุ่นว่าต้องเตรียมพร้อมรับมือกับภัยพิบัติแผ่นดินไหวอยู่ตลอดเวลา เราอยากให้ประชาชนใส่ใจความจริงที่ว่าแผ่นดินไหวสามารถเกิดขึ้นได้ทุกหนทุกแห่งในญี่ปุ่น โยชิมาสะ ฮายาชิ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์ของญี่ปุ่นกล่าว พร้อมกับเตือนให้ประชาชนเตรียมพร้อมรับมือกับมาตรการที่จำเป็นเพื่อลดความเสียหาย ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ได้ชื่อว่ามีระบบป้องกันภัยพิบัติและบริหารจัดการสาธารณภัยที่ดีที่สุดประเทศหนึ่ง เหตุการณ์แผ่นดินไหวใหญ่ ให้บทเรียนและแนวคิดเกี่ยวกับการสร้างเมืองเพื่อรับภัยพิบัติ การฝึกซ้อมการใช้อุปกรณ์ในภาวะฉุกเฉิน การหนีภัย การปฏิบัติตัวที่ถูกวิธี เพื่อเตรียมพร้อมรับภัยพิบัติ ในช่วงระหว่างการเกิดภัย ผู้ประสบภัยต้องสามารถช่วยเหลือตัวเองให้มีชีวิตรอดได้อย่างน้อย เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ก่อนที่ความช่วยเหลือจากภายนอกจะเข้าไปถึง การย้ายเมืองที่มีความเสี่ยงกับภัยสึนามิ โดยการย้ายไปปลูกสร้างบนที่สูง การสนับสนุนให้แต่ละชุมชน พัฒนาระบบพลังงานแสงอาทิตย์ที่รองรับการขาดแคลนพลังงาน เมื่อเกิดภัยพิบัติ ตลอดจนการตระเตรียมอาหารสำรองและสิ่งของที่จำเป็นในยามฉุกเฉิน คนญี่ปุ่นตระหนักดีว่าประเทศของพวกเขาตั้งอยู่บนรอยเลื่อนขนาดใหญ่ ที่เรียกว่าวงแหวนแห่งไฟ ซึ่งอาจจะเกิดภัยพิบัติได้ตลอดเวลา ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ พวกเขาจึงมีการวางแผนและการบริหารจัดการเพื่อลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เพื่อให้เกิดความสูญเสียน้อยที่สุด ซึ่งแผนการรับมือภัยพิบัติของญี่ปุ่น เป็นแนวทางในการกำหนดนโยบายและแผนการรับมือให้กับประเทศไทยได้เป็นอย่างดีโปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ